เจอกันอีกแล้วนะในวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง ผมกำลังมุ่งหน้า ไปกินกุ้งแม่น้ำที่ร้าน Deli Queen นะครับ ก็ติดใจจากวันก่อนที่ กินไปที่อยุธยานะฮะ แล้วก็วันนี้เลย ชวน คนไปกินด้วยคนหนึ่ง <laughs> เป็นใครเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูแล้วกัน วันนี้ผมสบายมาก งานจะเบาๆนะ เดี๋ยวมีตอนเย็นเดี๋ยวมีไปมอเตอร์โชว์ ไปมอเตอร์โชว์ก็มีไปเป็น commentator ที่เดอะสตาร์นะฮะ ใครเป็นแฟนๆเดอะดาวเนี่ยก็ เตรียมตัวดูนะจ๊ะ เดอะดาว 8 เดี๋ยวพี่โดมจะไป comment น้องโดมนะฮะ ในเดอะสตาร์ว่าเป็นยังไงคืนนี้ เปิดดูได้ช่อง 9 วันนี้เดี๋ยวพอผมถึงร้านกุ้งแล้วเดี๋ยวผมโทร เอ้ยไม่ใช่โทรทุย ถ่ายคลิปมาให้ดู เฮ้ย โอเค ได้ เดี๋ยวขอตัวไป relax สบายๆวันเสาร์ตามสไตล์ของผมก่อนละกัน เชิงเอ้ย